Tesla Shareholder Meeting ปีนี้เข้มข้นกว่าปีที่แล้ว
อือฮึ
มันเกิดอะไรขึ้น เราก็เริ่มเห็นพฤติกรรมของอีลอนว่าเขาเปลี่ยนไป ยอดขาย Tesla ช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ย drop แรงมาก เพราะว่า
ก็
Product มันไม่พัฒนาเลยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาในรายการของบันทึกเกี่ยวกับ Tesla Shareholder Meeting ปี สองพันยี่สิบสี่ รีวิวโดยพี่ท็อปนะครับคำถามแรกเลยคือว่าไปได้ยังไง
อือฮึ
ทำไมถึงได้ invitation ไป แล้วก็ขอดูบัตรที่ไปด้วยนะครับผม
อ๋อโอเค โชว์ก่อนละกันครับอันนี้ของสองพันยี่สิบสามแล้วก็อันนี้ของสองพันยี่สิบสี่คือจริงๆเหมือนกันแต่ก็จะเปลี่ยนสีนิดหน่อยแล้วก็จะเขียนสองพันยี่สิบสาม
อ๋อ
สองพันยี่สิบสี่นะเห็นปะ
ง่ายๆเลยนะฮะ copy paste เลยนะฮะ
อือฮึ
งานนี้สบายครับ
ใช่
<laughs>
ขำๆก็คือหลังจากที่เกิดพายุในเทสลานะเหมือนเขาก็งานเร่งเล็กน้อยนิดนึง
พายุในเทสลาหรือว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับอะไรนะ ที่จะโหวตให้อีลอนได้หุ้นไม่ได้หุ้นใช่ไหม
ใช่ใช่เขาโปรโมทมากเขาส่งเมลมาแบบถี่มากเลยแบบโหวตนะคุณเป็น
ให้โหวต
shareholder นะคุณโหวตนะคุณจะโหวตให้อีลอนก็ได้หรือไม่ให้อีลอนก็ได้คือทุกปีอะครับคนที่คนที่มีหุ้นเทสลาหรือเราลงทะเบียนในเทสลาเนี่ยเขาก็จะแบบขึ้นในเว็บอะนะว่าเออ sign up ไหม announce meeting แล้วไปดูแบบ factory tour อะไรเงี้ยครับแต่ปีนี้พิเศษหน่อยเนื่องจากว่าเขาจะมีโหวตให้ที่จะย้ายจากเดลาแวร์มาเท็กซัสแล้วก็โหวต pay package ให้อีลอนใช่ไหมก็จะมีบอกว่าเอ้ยมีพิเศษนะให้แบบทัวร์กับฟรานซ์ซึ่งเป็นหัวหน้าดีไซน์กับ
อืม โอ
อีลอ้นสิบห้าคนแต่ทุกๆปีอ่ะประมาณเดือนกว่าก่อนที่เขาจะประกาศงานเนี่ยครับเขาก็จะ sign up แล้วก็ sign up เข้าไปแต่เราอ่ะจะต้องยืนยันว่าเราเป็นผู้ถือหุ้นเทสลาก่อน
ปีนี้เข้มข้นกว่าปีที่แล้ว
อือฮึ
ปีที่แล้วไม่ได้มีการที่ต้องให้โหวตต้องให้แบบ retail shareholder สู้กับพวกแบบปลาวาฬน่ะที่อยู่เป็น shareholder ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ ใช่
พอจะรู้ข้อมูลภายในไหมครับว่ามันเกิดสงครามอะไรข้างในขึ้น
ก็คือมันจะมีสองเรื่องอ่ะก็คืออ่ะ pay package ตั้งแต่สองพันสิบแปดใช่ไหมอันนี้ผมไม่ได้อ่านเลยแต่คือน้องเขยผมที่เขาเป็น Tesla fanboy เลยเขาเล่าให้ฟังว่ามีคนหนึ่งสักคนเนี่ยมีหุ้นไม่เยอะนักนะมีประมาณหลักสิบหุ้นอ่ะแล้วเขาไปแชร์ว่าอีลอนไม่ควรได้อีลอนไม่ควรจะได้
อ่าอ่า
pay package เขาที่
อืม
ที่เขาบอกตีราคาสูงมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปแชร์ที่เดลาแวร์ซึ่งในมุมมองของคนในฝรั่งเนี่ยเขาบอกที่เดลาแวร์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเป็นบวกกับเอ่อ big business ส่วนใหญ่ฉะนั้นบริษัทส่วนใหญ่ในอเมริกาจะเยอะที่จะไปตั้งสำนักงานใหญ่ที่เดลาแวร์แต่ปรากฏว่าคราวนี้เอ่ออีลอนแพ้เอ่อ judge บอกว่า you ไม่ควรได้นะพอแพ้ปุ๊บเทสลาก็บอกไม่ยอมเว้ยงั้นฉันจะย้ายมาเท็กซัสฉะนั้นหลักๆเลยสองเรื่องที่เขาจะ approve กันที่เขาอยากให้คนไปโหวตกันเนี่ยก็คือหนึ่งย้าย corporate headquarter มาที่เท็กซัสแล้วก็อย่างที่สองก็คือ pay package เนี่ยแหละครับอือฮึ
เหตุการณ์ที่ทำให้ Tesla Shareholder Meeting อ่ะมันเข้มข้นในปี สองพันยี่สิบสี่อ่ะมันคืออะไรนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเอ่อ Tesla Shareholder Meeting เนี่ยจริงๆเนี่ยอีลอนเนี่ยมันจะได้แพ็กเกจอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า billion package ตั้งแต่แรกแล้วนะ แล้วคนเนี้ยก็คือ Leo ผมอาจจะอ่านชื่อไม่ถูกนะ Leo Koguan Leo Koguan เนี่ยเขามองว่า Tesla ไม่ควรจะให้ share package ให้กับอีลอน คนนี้เป็นคนโหวต against นะครับ แล้วก็คูกวนเนี่ยเข้ามาเป็น Tesla Investor หนึ่งในสาม Tesla Investor เลยนะ ที่รองลงมาจาก Elon Musk ก็คือตอนแรกคนที่ถือหุ้นมากที่สุดในในในบริษัทของ Tesla ก็คือ Elon ถัดลงมาก็คือ Larry Ellison Larry Ellison ก็คือเอ่อ ซี อี โอ Oracle แล้วก็ถัดไปคนหนึ่งก็คือคนนี้แหละครับผม Leo Koguan โดยที่เขาถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า billion นะครับผมเขา invest หนักมากเขาเพราะเขาเชื่อใน Tesla มากในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยที่ว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยเขาเป็น Elon fanboy แต่อย่าลืมว่าพอปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันมีการเข้าที่อีลอนเข้าไปซื้อ Twitter ใช่ไหมครับพี่ท็อป แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
กลายเป็นว่าเราก็เริ่มเห็นพฤติกรรมของอีลอนว่าเขาเปลี่ยนไป
พูดตรงๆเลยนะว่าคือเขาเปลี่ยนแนวความคิดข้ามขั้วเลยดีกว่าเพราะอเมริกาตรงข้ามคือเดโมแครตกับรีพับลิกัน
Democrat Republican yeah
ซึ่งตรงข้ามกันสุดๆคือไม่สามารถเข้ากันได้เลยที่เขาชอบแซวกันว่าระหว่างแคลิฟอร์เนียกับเท็กซัสไม่มีไม่มีวันเข้ากันได้คือประมาณนั้นเลย
ใช่ จากความคิดเห็นผมอาจจะมีผิดมีถูกเดี๋ยวพี่พี่พี่ท็อปอาจจะมาเพิ่มเติมก็ได้ พออีลอนไปดูแล Twitter ช่วงหลังอะถ้าเราไปดูทวิตของอีลอนจริงๆอะผมไม่สามารถหาข่าวที่เป็นเนื้อหาสาระทางเทคโนโลยีได้เลยอะสิบโพสต์ที่โพสต์มาเนี่ยจะมีแค่สองโพสต์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีก็คือหนึ่งในนั้นก็คือ spacex และอีกโพสต์หนึ่งก็อาจจะเป็นโพสต์แบบล้อเลียนชาวบ้านที่เป็นเทคโนโลยี ซึ่งอีลอนจะเพิกเฉยในการที่จะโพสต์เกี่ยวกับเทสลาในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เลย ยี่สิบสี่ ต้นปีก็ยังเป็นอยู่ ตั้งแต่เขาไป Twitter เนี่ยเขาค่อนข้างจะเรียกว่าอิงการเมืองมาก จะโพสต์เรื่อง immigration หนักมาก จะโพสต์เรื่องการโจมตีรัฐบาลหนักมาก แล้วก็เรื่องเทคโนโลยี เราไม่สามารถหาข่าวจากเทคโนโลยีจากอีลอนได้เลยตอนนั้นน่ะ แม้กระทั่งโมเดลสาม Highland อ่ะ อีลอนก็ไม่ยุ่งเลยนะ แม้กระทั่งเปิดตัวอีลอนก็ไม่มาเปิดตัวเลยอะทุกคนเลยผิดหวังในตัวอีลอนมาก
อือฮึอือฮึ
รวมไปถึงลีลีโอคูกวนเนี่ยก็คือกลายเป็นเหมือนกับจากคนที่เคยเป็น
อือฮึ
Tesla fanboy ก็มานึกถึงว่าเฮ้ยถ้าอีลอนยังทำตัวอย่างเงี้ย เราอยู่ยากแล้วล่ะ บริษัทเราจะอยู่กันยังไง ผมอันนี้อันนี้ในในมุมมองที่ที่เรามองกันนะพี่ต้อเลยกลายเป็นว่าช่วงหลังมามันเลยเกิดการแตกเสียงในบริษัทเทสลาอันนี้ผมมองเป็นกลางนะ
ใช่ ใช่ครับ
เขาไม่ผิดนะที่เขาโหวต
อืม
against อีลอนเขาโหวต against เพื่อให้อีลอนกลับมาทำงาน เขาบอกว่าอีลอนไม่สมควรจะได้รับ share package ตัวนี้ ห้าสิบหก billion ดอลลาร์เนี่ยมันไม่ใช่เงินที่อีลอนจะได้ใช่ไหมครับพี่พี่ท็อปพี่ท็อปอธิบายนิดนึงฮะ
มัน ถ้าถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อ่ามันไม่ใช่เงินนะ
คือเป็นเหมือนเป็นหุ้นมาอีมันก็พูดในงานเลยนะว่าเขาไม่ได้เงินสดนะเขาเป็นได้หุ้นซึ่งเขาจะต้องเอาเงินหุ้นเก่า
ถูกต้องนะ
ขายไปแล้วเขาซื้อหุ้นใหม่ในราคาหุ้นละ ยี่สิบห้า เหรียญมั้งถ้าผมจำไม่ผิด คือเขาต้องใช้เงินประมาณ
อา
เจ็ดแปด ล้านเหรียญอ่ะมาซื้อหุ้นเทสลาและห้ามขายภายใน
อา
ห้า ปี
อา
ซึ่งหุ้นตอนนั้นนะที่เขาจะได้เนี่ยก็คือจะประมาณห้า หาหมื่นหกพันล้านเหรียญ
ห้าห้มื่นห้าพันล้าน อ่า ห้าหมื่นหกพันล้านดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ห้าหมื่นห้าพัน ห้าพันหกร้อยแล้วแต่ราคาหุ้น แต่เขาจะขายไม่ได้
อา
คนที่สนับสนุนเขาก็บอกว่าอย่างน้อยอย่างน้อยอีลอนก็ยังต้องจ่ายภาษีในการซื้อขายหุ้น
ถูกต้องครับ
หมายถึงว่ากำไรที่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก่อนที่อีลอนจะพูดอ่ะเขาจะมีพวกบอร์ดมาพูดก่อน ก็จะมีประมาณ เจ็ดแปด หัวข้อที่จะพูดว่าเขา
อือฮึ
against อะไรบ้างเขาบอกตอนเนี้ยเทสลาไม่ปลอดภัยนะทำงานไม่ปลอดภัยไม่คิดถึงคนทำงานใช้งานโหดอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นใช้เงินไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยครับมีมีประมาณ
ถูกต้อง อืม
เจ็ดแปด หัวข้อมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็เป็นพวกทุนใหญ่ทั้งนั้นเลยที่มาพูด against อีลอนทั้งนั้นนะครับ ตอนที่เราโหวตอะครับมันไม่ได้ถามแค่สองข้อนะมันถามประมาณสิบกว่าข้อ
สิบสี่ เยอะมาก
สิบนะฮะใช่ใช่ครับแล้วก็จะแล้วเขาจะมีวงเล็บตรงข้ามให้เหมือน
เยอะมาก
P P P select ให้แล้วด้วยว่า board recommend อะไร board อันเนี้ย approve เห็นด้วย board against อันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จะ pre select ให้เรียบร้อยแล้วก็จะแล้วแต่คนว่าเราจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างไอ้ P package ในบอร์ดก็ recommend ว่าให้ไปเถอะแล้วก็บอร์ด recommend ว่าย้ายจากเลวามาเท็กซัสนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอร์ดเรื่องนี้บอร์ดไม่เห็นด้วยนะ อย่างเรื่องแรกสุดเลยคือเอา Kimball Musk
อา ๆ Kimbal Musk
มาเป็นบอร์ดนั่นคือเรื่องแรกเลยที่เขาโหวตกัน
Kimbal Musk เนี่ย ถ้าเราลองดูดีๆ หลังจากที่เขาสร้าง Tesla เสร็จแล้วอ่ะ Kimbal Musk แทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยในใน Tesla เพราะว่า Kimbal Musk เขาทำร้านอาหาร <laughs> เขาทำร้านอาหารอยู่โคโลราโด
แล้วอีกเรื่องนึงอ่ะคนที่เป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่เป็น ซี อี โอ จริงๆอ่ะแม้กระทั่งเนี่ยที่ผมได้ยินมาจากญาติผมเองเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นหุ่นเชิดมากใช่ไหม
อ่าฮะ โรบินเดนโฮม ถูกต้อง โรบินเดนโฮมเนี่ย ถูกทำมาเพื่อให้คุยกับ private sector เฉยๆ ถูกออกแบบมาเพื่อให้ไปคุยกับ private sector อ่า เป็นหุ่นเชิดให้กับ Tesla ระหว่างที่อีลอนไม่ได้ทำงาน ระหว่างอีลอนไปทำงานที่อื่น ก็คือมาเป็น Tesla Chairman นะครับ ด้วยความที่อีลอนเคยไปเฟี้ยวฟ้าวกับกลตอเมริกานะครับ ถ้าเกิดเราจำได้ก็คือไปซัดกับ เซก ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด มั้ง เซกก็ไม่พอใจแล้วบอกว่า เฮ้ย ถ้าเฟี้ยวอย่างนี้กูปิดบริษัทมึงได้นะ ตอนนั้นผู้บริหารบอร์ด Tesla ก็เลยต้องหาคนใหม่มาเป็น chairman ให้ Tesla เออโร
อืมใช่ครับคือได้พูดได้พูดเปิดได้พูดแบบเออเราเทสลาอย่างเงี้ยในความคิดผมนะเหมือนห้าหมื่นห้าเนี่ยคือบังคับให้อีลอนกลับมาทำงานอ่ะพอผ่านแล้วอ่ะอีลอนเลยสัญญาว่าฉันจะกลับมาทำงานเทสลาจริงจังบ้างละ
โรบินเดนโฮม โอ้จริงๆอ่ะควรจะทำทำงานให้จริงจังก่อนที่จะไปเฟี้ยวฟ้าวกับประเทศอเมริกานะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วยอดขายเทสลาช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ย สังเกตเลยว่า drop แรงมาก เพราะว่า product มันไม่พัฒนาเลยอ่ะ
ผมรู้สึกว่าเขาคัดเลือกคนที่เห็นด้วยกับอีลอนไว้เพราะเขาผมว่าเขาเช็ค
ถูกต้อง
background แล้ว เพราะอะไรอะไรคือเฮตามอีลอนหมด คนที่ไม่เห็นด้วยอะครับหลงเข้าไปอาจจะเป็น plus one หรืออะไรอย่างเงี้ยผมยังแซวเลยว่าที่พวกผมได้เลือกอะเพราะว่าบ้านผมอะบ้าเทสลาคือถ้าจะเป็น product Tesla ecosystem หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมีโซล่ามี Powerwall รถก็คือเทสลายังไม่มียี่ห้ออื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ภาพนี้ผมขอถามนิดนึงเอ่อพี่ท็อป
ครับ
ภาพนี้ทีมงานเทสลาไม่ได้เป็นคนเอาเอาไวนิลนี้มาแขวน
นะครับ
แต่คนที่เอามาคือเป็นหนึ่งในผู้ร่วมแชร์เอ่อ
ผู้ร่วมงานใช่ได้ยินอย่างนั้นแล้วก็พนักงานอันนี้ผมไม่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่คือที่ฟังกับฝรั่งเขาคุยคุยกันมาคือประมาณว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังๆที่ทำของเทสลาแล้วเนาะเอาขึ้นมาอะไรเงี้ยครับว่าเพื่อที่จะโชว์พลังว่าเฮ้ยยาเล็กยาย่อยฉันยังมีเสียงสนับสนุนเยอะอยู่นะอย่างที่บอกว่าเฮดังมากครับคืออะไรก็เฮดังมาก
ร่วมงาน อืม อืม เราจะสรุปกันเลยนะครับว่า
อือฮึ
เหตุการณ์ Meeting Tesla Shareholder ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่รุนแรงมากเลยก็คือว่าอีลอนเนี่ยอยากให้มีการโหวตมากที่สุด เพราะว่ามันเป็นการสู้รบระหว่างที่ ผู้บริหารบอร์ด Tesla กับ Tesla Shareholder แต่ Tesla Shareholder ที่หมายถึงก็คือไม่ใช่พวกรายย่อยนะ
ใช่ครับ
แต่เป็นพวกสถาบันการเงินรายใหญ่ต่างๆ ที่มองเห็นพฤติกรรมของอีลอนในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา ว่ามันไม่ไม่เข้าร่องเข้ารอย ก็เลยอยากจะสั่งสอนอีลอนซะหน่อยว่า ถ้าคุณยังจะทำนิสัยงี้อีกเราจะโหวตไม่ให้คุณได้ส่วนแบ่งทางหุ้น ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่เราสัญญากันไว้ มูลค่าหุ้นก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกจุดแปด billion ดอลลาร์ หรือว่า ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย
หกพัน
ล้านสหรัฐ ซึ่งอันนี้จริงๆก็บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
เขาบอกว่าเป็นถ้าฝั่งไม่สนับสนุนนะนะเอาฝั่งไม่บอกคือแบบเป็นอะไรที่เวอร์มากเวอร์ที่สุดคือแบบมนุษย์คนหนึ่งไม่ควรจะได้เงินเยอะขนาดนั้นในในรอบเดียวอ่ะอือฮึ
ทำไมมูลค่าหุ้นเนี่ยอีลอนถึงอยากได้มากๆ เพราะว่าอีลอนจะมีเสียงข้างมากขึ้นมาในในบริษัทเทสลาเพราะฉะนั้นการทำงานในบริษัทเทสลาอีลอนจะไม่ต้องมานั่งฟัง
อือฮึ
ผู้ถือหุ้นมาก มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ผมคิดว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือว่า อีลอนจะพัฒนา product ใหม่ๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่งรอโหวต yes โหวต no แต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าอีลอนไม่ทำงานก็อย่างที่แบบไปซัดไปเหวี่ยงกับใส่ทวิตเตอร์เงี้ยเราไม่สามารถไปตักเตือนอีลอนให้กลับมาทำงานได้เลย
อือฮึ
เพราะว่าเขามีเสียงข้างมากอยู่ในตัวไปแล้ว
ใช่แต่ว่าถ้ามองในแง่ของคนที่เห็นด้วยนะครับเท่าที่เท่าที่อ่านมาก็คือมันเป็น
อ่าครับผม
care package ที่แบบเทียบผลงานกับค่าจ้างอ่ะคือคุ้มที่สุดแล้วคือที่ก่อน
ถูกต้อง
สองพันสิบแปด เทสลาจะไปแหละไม่ไปแหละคนยังไม่เชื่อเนี่ยก่อน สองพันสิบแปด
อืม
บริษัทยังขาดทุนพลิกกลับมากำไรและกลายเป็นกลายเป็นบริษัทรถที่ใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งแบบ
อ่าใช่
มันไม่มีใครทำได้มีคืออีลอนมันทำได้คือโตเป็นสิบเท่าร้อยเท่าแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยอันนี้คือฝั่งที่สนับสนุนนะครับ
บริษัทเทสลาเป็นบริษัทรถยนต์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกใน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  segment ของรถยนต์แต่
อือฮึ
ยังแพ้ บี วาย ดี อยู่เพราะว่า ก็อย่างที่บอกอะ
อือฮึ
บี วาย ดี ล่อขายคันละ ห้าแสน บาทอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงว่าเทสลา จะสามารถขายได้เยอะกว่า บี วาย ดี บี วาย ดี มีรุ่นถูกเยอะมาก
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่า
อืม
บี วาย ดี ยังครองตลาดอยู่ แต่ในถ้าในมองในเรื่องของสัดส่วนกำไรหรือแม้กระทั่งผลประกอบการอันดับหนึ่งของโลกก็คือ Tesla อยู่ดี ตอนนี้นะครับอ่ะโอเคอันนี้เราจบแล้วว่ามันมีต้นตอสาเหตุยังไงที่จะทำให้เกิด
อือฮึ
Tesla Shareholder Meeting นี้ ในงานมีอะไรบ้างครับปีนี้
เขาก็จะสแกนอาวุธสแกนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เข้าไปที่เดิมอ่ะฮะ
ครับผม อืม
ก็คือจัดที่เดิมมีซุ้มที่เดิม แต่ปีนี้เอ่อไม่โชว์ Semi
ไม่เอา Semi รถรถบรรทุก semi-truck ไม่มี
ไม่ไม่มีเลยครับไม่ไม่ขึ้นเลยครับ จอดรถเหมือนเดิม แล้วก็มีสีใหม่มีมี Grey ใช่ไหมครับ มี เอ่อ
Ultra Red
เทปสาม Ultra Red แล้วก็ Grey อ่ะฮะแล้วก็มีสาม Performance มาจอด แต่คนก็ไม่สนใจมากเพราะเป็นของเดิมไม่เหมือนปีที่แล้วที่แบบคนฮือฮากับ
อ่า
Cybertruck จำได้ใช่ไหม่
ใช
ข้างซ้ายจะเป็น Cybertruck แล้วก็จะเป็นเหมือนกับเป็น Supercharger Station ที่เป็นเหมือน Portable อะครับกับ Power Pack แบตเตอรี่ซึ่งไม่มีใครไปดูเลย
อ่า
ส่วนข้างขวาเขาเปลี่ยนมาเป็นไอ้นี่แล้วครับ เป็นร้านอาหารสำหรับคนที่มานั่นมา ตอนนี้เขามี food truck สองที่ละ
แต่ก็แพงอยู่ดีแพงนะฮะแพงแพง
อ่าจะบรรยากาศดีขึ้นมาใช่ไหมครับ อ่าฮะก็จะแบบดูดีขึ้นมาอีกหน่อยนึงเป็น
<chuckles>
food truck ของคนที่มางานแต่ปีที่แล้วที่เราไปกินกันอ่ะคุณบิงนั่นคือ
เออ ครับผม
food truck ของพนักงานเทสลานะ
นะครับ เอาเหรอ
ผมก็ไปกินตรงนั้นมาใช่มีไปผมไปกินร้านไทยมาด้วย
เอาเหรอ
คือตรงที่เราไปกินปีกันปีที่แล้วอะครับ ซึ่งตอนนั้นมี food truck กันที่เดียวจำได้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อ่า อ่าอ่านั่นแหละคือกลายเป็น food truck ของพนักงานเทสลาคือผมไปกินผมก็นั่งกินกับพวกใส่เสื้อกั๊กที่พนักงานโรงงานเทสลาเลย
อ๋อแต่รอบนี้คือมี
อื ม อืม
food truck แยกออกมาเป็นของเชฟ Tesla Shareholder
ใช่ครับ
อ่า
อ่า มีแบบน้ำปลา มีทาโก้ มีกับอาหาร มีเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเขาจะจัดสวยงาม มีคิว มี คิว อาร์ code แล้วก็ตรงข้ามก็ที่เราเกิดก็จะเอารถมาแชร์แชร์แชร์ก็จะให้โชว์อ่ะอ่า power wall power charger แล้วก็รถอะไรบ้าง แล้วก็เป็น Cybertruck แล้วก็ลาก แล้วก็โชว์บอกว่าตอนเนี้ย Model Y ขายดีอันดับหนึ่งของโลกนะ อะไรอย่างเงี้ย อือฮึ
มันมันเหมือนกับเอาความสำเร็จเมื่อสองสามปีที่ผ่านมามาโชว์เออ
อืม ปีที่แล้ว ใช่ใช่แล้วข้างหน้าก็คือไม่มีอะไรเลย พอคราวหน้าคราวนี้ไปเนี่ยครับ ปีที่แล้วเราไปจัดคุยกันทางขวา พอเดินเข้าไปเราไปจัดไปคุยกันทางขวาเป็นทางขวาใช่ไหมครับ
อ่าจะเป็นเวทีอาจจะเป็นเวทีอ่า
เป็นบันไดทางขวา อ่าฮะครับปีนี้คือจัดมาคือตรงไปปึ้งก็คือเป็นที่นั่งแล้วจัดเป็นเวทีเลยอ่าฮะแล้วก็ทางซ้ายก็จะให้โชว์นิดหน่อยมีที่เห็นก็จะมีเก้าอี้แล้วก็โชว์ว่าเป็นแพลตฟอร์มแบตเตอรี่
เป็นเวทีเลย
แล้วก็ผนังของ Cybertruck อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ขายของที่ระลึกคราวนี้เขาจัดดีขึ้นก็คือจัดคิวดีขึ้นแล้วเพราะเขาคุยแล้วคนเยอะนั่นแหละ
อืม
แล้วก็โรงงานก็จะเหมือนเดิมครับ ก็คือให้เป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C อะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าไปดูโรงงาน แต่เขาก็จะให้เราใส่แว่น พี พี อี ในโรงงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ท็อปได้เข้าไปในโรงงานไหมครับ
ได้ครับได้ครับก็เขาก็รีบเข้าไปตั้งแต่แรกเลยครับ คนน้อยดีเพราะเขาก็ผมไปไปแต่เช้าออกไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
มัน ห้ามถือห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอ
ห้ามแม้กระทั่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยอะครับ แล้วก็เหมือนกันปีที่แล้วก็คือเขาประกบหน้า มีทัวร์ประกบหน้าคนหนึ่งแล้วก็มีทัวร์ประกบหลังคนหนึ่งแล้วก็เขาเอาพนักงานโรงงานเทสลามายืนต่อคิวทั้งลายผลิตอะคือเหมือนมาต้อนรับเราอะนะแต่คือจริงๆอะมาจับจับตาพวกเราเลยอะครับคือเขาพูดเลยนะว่า
ไม่ให้เราหยิบมือถือขึ้นมา
you จะคุยโทรศัพท์หรือจะหยิบโทรศัพท์ให้คุยให้เสร็จก่อนนะ ข้างในห้ามแม้กระทั่งหยิบโทรศัพท์ไม่งั้น you จะเชิญออกเพราะเขาก็กลัว เขาจะให้สิทธิ์เฉพาะพวกอินฟลูเอนเซอร์หรือบางคนที่สำคัญที่เขาสามารถคัดกรองวิดีโอได้เพราะอย่างพวกเราเนี้ยเราถ้าเราแอบถ่ายมันแอบหลุดไปได้ไงครับเขาคุมเข้มเลยครับ เดินผ่านตลอด แล้วก็ปีนี้เดินนานขึ้นครับ เดินครึ่งชั่วเกือบครึ่งชั่วโมงได้ พอเข้าไปเนี้ยครับเขาก็จะให้ดูตรงจุดสุดท้ายที่ก่อนที่จะรถออกจำได้ไหมครับบิงที่เขาแบบ
อาเป็น Model Y Tesla Model Y
จุดสุดท้ายก่อนที่ เขาจะปิ้นปิ้นปิ้น ปิ้นออกจากโรงงานแบบเท่มากเลย คือตอนเนี้ย
อา
Giga Texas ผลิตแค่สองรุ่นคือ Model Y กับ Cybertruck ตอนออกมาก็โชว์สีใหม่อย่างเดียวเลย โชว์รถสีใหม่ เมื่อปีที่แล้วเขาให้เราขึ้นบันไดเหมือนไปชั้นสองไปดูใช่ครับแต่ปีนี้เขาให้เดินชั้นหนึ่งเลยครับ
ไปชั้นสองอาไปชั้น สองไปดู
คือเป็นลายรถผลิต
โอ้
ตั้งแต่แรกยันจบเลย ก็คือเข้าไปก็จะเห็นอ่ะเขาตรวจเช็คตึ๊กตึ๊กตึ๊กเขาจะยกรถขึ้นมาเงี้ยครับ ก็จะให้เห็นมอเตอร์ก่อนที่เขาจะแปะประกบแผ่นข้างล่าง ให้เห็นข้างล่างเลย เห็นแบตเตอรี่เห็นมอเตอร์ข้างหน้าข้างหลังคู่
อาๆแล้วก็ประกบประกบเข้าไปกับตัวรถ
ก่อนที่เขาจะประกบเขาก็โชว์ ยกให้ดูเลยว่าเออนั่นแหละครับรอบประกบ เสร็จแล้วก็
อ๋อ
พาไปเดินดูลายผลิตเอ่อ Cybertruck ก็จะเห็นแพลตฟอร์มที่เขาจะยกรถขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะค่อยๆเลื่อนไป ก็จะมีคนคอยประกอบชิ้นส่วนนี้ส่วนนั้น หรือก็หยิบเอ่อหุ่นยนต์ขึ้นมาประกอบอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ใช้คนเยอะครับเทสลาก็ยังใช้แรงงานคนเยอะนะ
อืม
ที่ยังประกอบชิ้นส่วนที่แบบกดหมุดนี้นู่นนี่ข้างในติดแผ่นรองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือๆ ๆ
แต่ว่าถ้างานใหญ่ๆ อย่างพวกแบตเตอรี่หรือโครงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นหุ่นยนต์
เป็น Robot Arm อา
อะนะ
เป็น Robot
อ่าฮะผมยังสงสัยเลยที่อีลอนบอกว่าต่อไปอนาคตที่เขาจะใช้หุ่นยนต์ออ p ติมัสมาแทนคนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วคนที่ทำงานอยู่จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่โรงงานเขาสะอาดมากไม่มีกลิ่นแต่อย่างว่าเพราะเป็น electric อะเนาะไม่มีคือไม่มีกลิ่นน้ำมันไม่มีอะไรเลยคือแบบสะอาดอากาศบริสุทธิ์คือดูดีมากดูดีมากสำสำหรับวันนี้นะครับ
เออมันเป็นไฟฟ้า อืม ครับผม
ก็จะให้ดูแล้วก็จะอธิบายนู่นนี่นั่นนู่นอะไรเงี้ยครับอือฮึ
อา Factory Tour เสร็จปั๊บ พอกลับมาที่งานก็ที่ได้คุยกันอย่างที่เห็นใช่ไหมครับว่า
อือฮึ
จะมีการที่เปิดเสียงผู้ถือหุ้น แล้วก็อีลอนก็มาพูด มีไฮไลท์อะไรบ้างไหมครับ
ใช่ครับ
ที่คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบว้าวใน ใน ในงาน
ผู้ถือหุ้นมาแล้วเขาก็เปิด against บางข้อเสนอที่คนไม่เห็นด้วยก็โหก็มี แล้วพอประกาศปุ๊บอีลอนมาก็คนก็ลุกขึ้นตบมือ standing ovation กันนะครับเฮแล้วก็อีลอนก็มากระโดดเยงเยงดีใจอ้าวเฮเป็นเหมือนเด็กเลยเพราะอ่าผ่านแล้วทุกอย่างผ่านแล้ว
ชนะเออ ชนะนะครับ
อ่าไม่ไม่ไม่ก่อนที่จะอีลอนผ่านคือก็ประกาศก่อนว่าเราย้ายจากเดลาแวร์มาเท็กซัสแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคนก็เฮ
เออดีใจเลย อา
อีลอนได้เงินก็เฮ ดีใจนู่นนี่นั่นเขาก็นั่นมาเขาก็อธิบายแล้วเขาก็จะมาโชว์ hint ว่าเนี่ยเทสลายังไม่จบนะนางอธิบายก่อนว่านางขายดีที่สุดในโลกนะเขาก็อธิบายข้อดีของเขาก่อนว่าเราปลอดภัยที่สุดนะที่หุ้นใหญ่มาบอกว่าเราใช้แรงงานเทสลาเยี่ยงทาสเอาพูดกันจริงๆที่สมัยก่อนที่เป็นเต็นท์ในเฟรมอนต์หรือว่านู่นนี่เราปลอดภัยที่สุดนะเรานี่สร้างรถมากกว่า
อืม อ่าอ่าอ่า
บี วาย ดี อะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
<laughs> ก็จะมีการขิงกันไปนะฮะว่า
อ่า ขิงกันไปใช่
อ่า รถรถยนต์ไฟฟ้าที่ Tesla สร้างจริงๆอ่ะมันเยอะกว่า บี วาย ดี นะ แต่การที่ บี วาย ดี มันครองอันดับหนึ่งของโลก ถ้าเกิดคุณทุกคนไปดูกันเนี่ย บี วาย ดี ไม่ได้สร้างรถยนต์ไฟฟ้าเยอะที่สุดในโลกนะครับ บี วาย ดี สร้างรถ Plug-in Hybrid บวกกับรถยนต์ไฟฟ้าเยอะที่สุดในโลก แต่พอเวลาเขานับรวมอ่ะเขาเอา Plug-in Hybrid เข้าไปรวมด้วยทำให้ บี วาย ดี กลายเป็นมียอดขายมากกว่า Tesla นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่
อือฮึ
Tesla พยายามจะบอกอยู่ว่าขายดี แล้วก็รวมไปถึง Model Y ที่พยายามจะโฆษณาบอกว่า เอ้ย ยังไม่มี Juniper ปีนี้หรอก เออ เพราะว่า Model Y ยังขายดีอยู่นะครับ
แล้วก็รู้สึกจะอธิบายพยายามว่าไม่ต้องห่วงนะ Supercharger Network เรายังแข็งแกร่งอยู่อะไรเพราะเขาที่เขาข่าวว่าเพิ่งไล่ทุกคนออกนั่นไงอันนี้คือฮาสุดก็คือฉันจะมีอีกสามคันที่จะโผล่มานะใช่ครับ
ก็คือยังมีอีกสามคันที่โผล่มาแต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับ ขอ Supercharger นิดนึงแล้วกันที่เขาพูด
อือ
เพราะว่าที่ไทยตอนเนี้ยมันก็อย่างที่บอกว่าว่ามันมันออกจริงๆ แต่มันกลายเป็นว่า Supercharger สิบแห่งไปกระจุกอยู่ในกรุงเทพ สิบแห่งนะฮะแปดหัวจ่ายสิบแห่งไปกระจุกอยู่ในกรุงเทพ
เอาจริงๆในความคิดผมนะเทสลามันก็คือทุนใหญ่กับทุนใหญ่คือเงินกับเงินคุยกันนะครับจะบอกว่าเทสลาเห็นหัวชาวบ้านไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นว่าทุนใหญ่กับทุนใหญ่มันคุยกันนะเนาะที่ไหนให้เงินเขามากสุดให้ผลประโยชน์มากสุดเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
อืม อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันเราก็ไม่รู้นะอันนี้เราก็เดากันมั่วกันสองคนนะฮะ
ใช่เราเราไม่รู้หลังบ้านเขาคุยอะไรกันไงเพราะแต่ยอมรับว่าเพราะว่าในอเมริกาเนี่ยคนซื้อเทสลาก็เพราะว่า Supercharger จริงๆบอกได้เลยครับว่าถ้าไม่ใช่เทสลาเนี่ยรถไฟฟ้าในอเมริกาก็
แบบมันใช้งานจริงไม่
นรกเลยครับถ้าบอกเลยว่าที่เมืองไทยยังดีกว่า Electrify อเมริกานี่คือ
ห่วยมาก
ฝันร้ายครับ
ผมเคยเห็นคนนึงขับจากลาสเวกัสไป แอล เอ ด้วย Chevy Bolt ผมอึ้งเลยแบบนับถือเขามากอะทำได้ไงวะ
อดทนสูงมากอ่ะบวกไปอีกสิบชั่วโมงอ่ะ
อดทนโอ้ ทั้งอดทนด้วยทั้งกล้าเสี่ยงอะกล้าขับรถยนต์ไฟฟ้าเข้าเมืองได้ยังไงแต่พอเป็นเทสลาผมไม่เคยคิดว่าจะตายเลย
ใช่ครับตอนนี้ข้อมูลถ้าเราใส่ จี พี เอส แล้ว route ไปที่ Supercharger มันจะบอกเลยนะว่าตอนเนี้ยมีคนกำลัง
Trip Planner
route ไปที่เนี่ยกี่คนใช้กี่คนเสียเท่าไหร่อะไรยังไงน้องเขยผมอ่ะชอบ
โอ้
road trip ด้วย Tesla มากๆนี่จะออกอีกละเดือนกว่าเนี่ยขับ
อืม อืม
ขึ้นไปแคนาดาเนี่ยเขาจะได้สาม performance เนี่ยวันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปรับกับเขาเนี่ยบ่ายสามเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดู
เฮดโด วันนี้จะ <laughs> เอาขึ้นรูปเลยอ่ะเอาขึ้นรูปมาเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหลังจากที่ไลฟ์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะส่งรูปมาใช่ไหมครับพี่
แล้วเขาซื้อสามสีแดงขาวน้ำเงินเนี่ยเขาบ้าเทสลามากผมถึงมั่นใจว่าเขายังไงก็ได้
ได้
turn ไปแน่ๆเลยเขาเขาบ้าเทสลาจริงๆ
ก็มีงานเกี่ยวกับเรื่องอ่า Tesla Supercharger
อือฮึเนี่ยที่เขาบอกว่าเนี่ยที่เขาสมควรได้เพราะเนี่ยแหละ
คืออีลอนอ่ะทำไว้ดีแต่ว่าช่วงปลายอ่ะเริ่มแผ่วเพราะว่าอีลอนไม่ได้มาพัฒนา product ต่อในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม
ใช่ครับ
เนาะถ้าเรามาดูกันก็เลยทำให้มันเลยกลายเป็นสองเสียงเนาะ
ใช่
Investor ใหญ่เขาก็มองว่าเฮ้ยบริษัทจะไม่มีทิศทาง แต่อีลอนก็ทำไว้อยู่ตลอด แล้วก็ในส่วนที่อีลอนมาทำจึงนี่จริงๆมันเสร็จหมดแล้วเนาะเอ่อ energy storage charging battery cell lithium refinery กำลังทำอยู่อ่ารถยนต์ แล้วก็เอ่อศูนย์ซ่อม ตอนนี้กำลังจะมาถึงในส่วนนี้ Optimus เอ ไอ แล้วก็ Full Self Driving ไอ้ส่วนนี้ลงทุนเท่ากับทุกภาคส่วนเลยของ Tesla
อือฮึจำได้ไหมครับที่เขามีข่าวลือว่า
จริงๆ
NVIDIA ประกาศว่าอีลอนจะเอาการ์ด เอ ไอ แทนที่จะลง Tesla เอฟ เอส ดี อ่ะ
ไปลง X
ไป Twitter แทน
อ่า Twitter แทน
ผมว่าอันเนี้ยคือ relate กับข่าวนั้น คืออีลอนจะบอกว่าเขาก็พูดอ้อมๆนะ
ในงาน อ่า
ว่า เอ ไอ บริษัทอื่นเหมือนบริษัทการ์ดทำวิดีโอเกมอ่ะเขาพูดถึงคำว่าวิดีโอเกมถ้าคุณบิงลองสังเกตดีๆอ่ะจะมีคำพูดผมได้ยินอยู่แวบๆคือเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วเราอ่ะเทสลาเราอ่ะคือเป็นผู้นำด้าน
อ่า
เอ ไอ
จะโดมันขิงอีกแล้วเหรอเนี่ย
นี่ไง we are also leader in the world เอ ไอ เห็นไหม แล้วเขาก็จะบอกว่าผมถ้าผมฟังไม่ผิดนะ คือฮาร์ดแวร์ห้าเขาจะสร้างเองเหมือน Apple Silicon เลย เขาจะดีไซน์ชิปเอง
ถูกต้อง ดีไซน์ชิปเองแต่ว่าใช้ T ที เอส เอ็ม ซี ในการผลิตอยู่แล้ว น่าน่าจะดีไซน์กับ ที ไอ Texas Instrument เท่าที่ผมทราบมาในงาน
อือฮึ เขาก็จะอธิบายว่าเนี่ยภายใน สิบแปด เดือนนะ เราจะปล่อยฮาร์ดแวร์ไฟแล้ว นี่ความคิดส่วนตัวผมนะ เอาแล้วนี่ใครจะซื้อรถภายสิบแปด
เออ
เดือนว่า you ประกาศว่า you จะออกรุ่นใหม่แล้วเนี่ย ผมก็เข้าใจนะ เพราะมันก็คือเหมือนมือถือเครื่องนึงอะที่วันยังไงวันหนึ่ง ซี พี ยู you ก็ต้องหมดอายุก็ต้องมีรุ่นใหม่มา
อืมแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเรื่องถามตอบแล้วเนาะพอจบตรงนั้น
อืม ใช่ครับ
ก็จะเป็นคิวแอนด์เอ
ใช่ถามแต่ปีนี้ให้ถามตอบเยอะนานมากเลยนะ เป็นชั่วโมงกว่าปีที่แล้วที่คุณใช้อะคุณมิ้งจะถามอ่ะแล้วหมดเวลาพอดีเป๊ะเลยนั่นน่ะครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเองมั้งแต่อย่างที่บอกทุกคนมาก็บอกขอบคุณ
เออ อันเนี้ยโรบินเดน
อีลอนที่ทำให้บริษัทเป็นอย่างนี้ฉันยังเชื่อในตัวยูอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ก็อ่ะประมาณนี้แล้วกัน
มานี่ครับอืมอืม
วิดีโอนี้ก็ Tesla Shareholder Meeting อาจจะผสมกลมกลืนระหว่างรสชาติของความเป็น Elon Musk กลมกลืนรสชาติของ Tesla เพื่อเข้ามาในวิดีโอตัวนี้ ยังไงก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ขอขอบคุณพี่ท็อปมากๆเลยที่มามาเป็นแขกรับเชิญในรายการวันนี้
ไม่เป็นไรครับ
แต่เราอย่าเพิ่งไป ถ้าทุกคนที่สามารถดูจนจบวินาทีสุดท้ายของวิดีโอได้ เรามีของขวัญให้นะครับ เราจะมีหมวก หมวกไม่ได้แกะด้วยนะ นี่คือยังไม่ได้ใช้งานเลย หมวกนกฮูก
ส่งตรงจากโรงงานตก
เดี๋ยว ส่งตรงจากโรงงานกิกะเท็กซัสนะครับ พี่พี่ท็อปเป็นคนส่งมาที่บ้านผม แล้วเดี๋ยวผมจะส่งต่อไปให้คนที่ไทย แล้วก็อีกอันหนึ่ง Tesla Dog Mode นะครับ Tesla Dog Mode ผมก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน
เป็น ตุ๊กตา
ผมไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นอะไร ซีลยังอยู่ดีเลยเนี่ยซีลยังอยู่ดีเลย ไม่ได้แกะ แต่เดี๋ยวจะส่งไปให้คนที่ไทย เงื่อนไขง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวเราฟังเงื่อนไขง่ายๆ ตรงนี้เลยนะครับเอาละครับ มาถึงในของที่เราจะแจกกันวันนี้เลยนะครับ สองอย่างนี้ที่เราโชว์กันตรงนี้นะครับ กติกาก็ง่ายๆเลย คือทำตามที่ผมจะโชว์ให้นะครับว่าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ Blink Drive มานานแค่ไหนนะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลย กด Google ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปกดตรงมุมปุ่มขวาบนตรงนี้ กด Manage Your Account ตรงนี้นะครับ ไปที่ Data and Privacy นะครับผมเลื่อนลงมานะครับ ไปที่ YouTube History ตรงนี้ แล้วจากนั้นปุ๊บก็เลื่อนลงมาไปที่ Manage History นะครับ แล้วก็ไปที่ Interaction นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาที่ Channel Subscription ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลื่อนหาเลยครับ เพราะว่าคุณ Subscribe ใครไว้บ้างนะครับ ถ้าหาไม่เจอจริงๆ แนะนำก็คือกด Ctrl F ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นของ Mac ก็จะเป็น Command F นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Blink Drive ลงไปนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าจะมี subscription ขึ้นมาตรงนี้ว่าเรา subscription ช่อง Blink Drive เมื่อไหร่นะครับ เนื่องจากของรางวัลที่เรามีให้มันมีแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นเอง คุณต้อง capture หน้าจอตรงนี้นะครับ เนี่ยแคปหน้าจอตรงนี้ที่มันให้เห็น detail ด้วยนะว่าคุณ subscription ช่อง Blink Drive เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ส่ง YouTube name ของคุณมาด้วยว่าคุณ subscription เนี่ย Blink Drive เนี่ยชื่ออะไร เดี๋ยวผมจะทำการตรวจสอบให้นะครับว่าชื่อที่ subscription กับเวลาที่คุณ subscription อ่ะมันตรงกันไหม เพราะผมจะสามารถตรวจสอบจากฝั่งหลังบ้านผมได้นะครับ ส่งชื่อช่อง YouTube ที่คุณ subscription มาด้วย เพราะว่าถ้าเกิดคุณสร้าง account ใน YouTube แล้วเนี่ยมันจะมีชื่อของคุณนะครับ capture สองตัวนั้นและส่งมาในเพจ Blink Drive นะครับ เพจ Blink Drive ก็จะเป็น Facebook นะครับ ไปที่ Facebook ไปที่ Blink Drive นะครับ พิมพ์คำว่า Blink Drive ตรงนี้ แล้วจากนั้นปุ๊บก็กดส่ง message หา Blink Drive ได้เลยนะครับ ก็จะมี message ตรงนี้ อันนี้เผอิญผมใช้ Account ส่วนตัวของผมมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ กดส่ง message มาตรงนี้เลย แล้วมันก็จะขึ้นมาให้ส่งข้อความถึงหลังบ้านถึง Blink Drive นะครับ ผมขอเป็น สอง ท่านแรกละกันที่มีการ Subscribe ยาวนาน ผมจะประกาศหลังจากที่วิดีโอตัวนี้ออกไป เจ็ด วัน ก็จะประกาศผลหน้าเพจ Blink Drive นะครับ ก็จะมีกล่อง Dog Mode กับหมวกตัวนี้นะครับ ส่งเข้ามากันได้นะครับ คุณอาจจะ Subscribe ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้ แล้วเผอิญมันไม่มีคนก่อนหน้าคุณส่งมาเลยว่าเขา Subscribe ก่อนคุณ ผมก็จะแจ้งว่าคนที่ติดตามเพจผมและดูวิดีโอผมจนถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ยเป็นใครนะครับผมแล้วก็ผมก็จะส่งของขวัญรางวัลไปที่คนนะครับ คนที่ subscribe ยาวนานที่สุดคนแรกก็จะได้ Dog Mode ไปนะครับ กล่องใหญ่เบ้อเริ่มเลย แล้วคนที่ subscribe รางวัลที่ สอง ก็จะได้เป็นหมวกนกฮูกไปนะครับ เราจะมีรางวัลอย่างนี้แจกให้ทุกๆ สาม เดือนนะครับ ก็หลังจากนี้ไปจะเป็น Easter egg ของวิดีโอ Blink Drive ดังนั้นใครที่ดู Blink Drive อยู่ทุกวันรับรองคุณได้รางวัลแน่นอน เพราะว่าคุณจะต้องดูคลิปถึงวินาทีเนี้ยที่ผมเปิดนะครับ เอาละก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังฝากอะไรไหมครับพี่ท็อปสำหรับสปอนเซอร์คลิปนี้นะครับ
คือผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตทำงาน แล้วก็ได้มีธุรกิจเล็กๆที่นี่นะครับ เป็นคนที่สนใจเทคโนโลยีมาตั้งนานแล้วก็วันหนึ่งก็ได้ใช้เทสลาก็ถือว่าเป็นรถที่ชอบมากครับ อือหือถือว่าเป็น fanboy คนหนึ่งละกันและอยากจะนำเสนอสิ่งดีๆให้ทุกคนได้เห็นนะครับ
โอเค ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่ท็อปครับผม
โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ